สวัสดีสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมช่อง narin gaming นะครับ วันนี้จะมาเล่น FIFA นะครับนี่เปิดมา ไปเลยซัดเข้าไปด้วยขวาปั่นก้อยเข้าสามเหลี่ยมนะครับ โอ้ นี่นะครับ ใครไม่รู้ส่งให้เปเล่ แต่ประตูจับได้นะครับ นี่โจโอฟิลิปนะครับ ใช้ เลนเชงไป หมุนตัวหนึ่งที สับขาหลอกเลนเชงตึงเตะ ประกูเซฟได้ เลนเชงไปหนึ่งทีฟันได้งงเลนเชงไปครั้งที่สองไม่โดน เลนเชงครั้งที่สามเกือบรอดตา และก็ซัดเข้าไปด้วยขวาเอ้ยเข้าเลย ต่อไปนะครับคือยาโมเลนโก มั้งนะ นี่นะครับหมุนตัวไปหนึ่งทีและซัดไปด้วยสายโค้งๆแต่ไม่เข้านะครับโกนี่เหนียวเซฟอะไรก็เซฟไปหมดเลย เฮ้ยเห็นปุ๊บเซฟปั๊บเซฟปั๊บโคตรพุ่งตัวเร็วแถมโคตรเซฟดี อี ถ้าเป็นชีวิตจริงน่าจะเป็นแชมป์โลกแล้วมั้ง นี่นะครับผมเล่นทิ้งไปหนึ่งทีโจฟิลิปยิงไปเข้านะครับสามเหลี่ยมด้วย โอ้แต่ผมว่าผมแพ้ โจฟิลิปยิงไปเข้าเฉยเลย แปดวิสุดท้ายโจฟิลิปเล่นเช้งไปหนึ่งทีเล่นเช้งจนฟันได้งงฟันได้เสียบไม่โดนลามดมาโอ้หมดเวลาก่อน โอ้แพ้ยับย่อย เอ้ย ย่อยยับสิ ทำไมเหมือนผมกลับมาเจอคนเดิมเลยอะ แต่ไม่น่าใช่มั้งน่าจะทีมเดียวกันอะ โลโก้เดียวกัน ผมก็นึกว่ากลับมาเจอทีมเดิม ถ้าเป็นทีมเดิมนี่ผมแพ้ย่อยยับเลย ไปเลยนะครับหมุนมาหนึ่งทีกดส่งให้เองเฉยเลย โอ้ รู้นี่ก็แตะบอลไม่ได้ เฮ้ยไม่สิรับบอลไม่ได้ เพื่อนส่งไปไม่ทันนะครับ นี่ใครไม่รู้นะครับ ส่งไปให้เปเล่เปเล่หมุนหนึ่งทีและซัดไปด้วยสายเข้ามุมสามเหลี่ยมนะครับ โจเฟลิปมานะครับซัดไปด้วยสายเข้านะครับ นี่กันโดกันจะเข้าไหมครับกันโดกันนี่นะครับหมุนตัวไปหนึ่งทีซัดไปด้วยสายแบบโค้งๆแต่โคตรเบาเลยอะ ปกตินี่เขาเตะโค้งมากเลยนะทุกคน นี่นะครับส่งให้เปเล่เปเล่ยิงไปด้วยขวานะครับ เข้าไปเลยนะครับ โจฟิลิปยิงไปนะครับต้ม โอ้โกเซฟได้นะครับ โอ้ ส่งให้เองครับ เออ ใครไม่รู้นะจำชื่อไม่ได้แล้ว เตะไปเอ้ยไม่เข้าซ้ำไม่ไม่ซ้ำ ช่วยฟิลิปวิ่งมาเล่นเชงไปหนึ่งทีโอ้ฟาวจาน อืม อืมอืมโอ้ คนรู้ดีคน เอ้ย ห้าประตูต่อหกนะครับ เนี่ยครับ World Cup นะครับลิเวอร์พูลเจอกับลิเวอร์พูล oh my god นี่คือ World Cup ที่ลิเวอร์พูลเจอกับลิเวอร์พูลนะครับ เห็นที่ผมมีงง คืออะไรเนี่ย ลิเวอร์พูลเจอกับลิเวอร์พูล โอ้ เกินปุยมุย ทีมนู้น อุ้ยมีดินโย โอ้ทีมนู้นหัวอยู่ ทีมผมก็โหดเหมือนกัน แล้วนี่มันกองกลางด้วยนะ โอ้แปลกมากลิเวอร์พูลเจอกับลิเวอร์พูล นี่ เปเล่เข้ายังยังไม่ได้โจฟิลิเสียบไปเสียบไม่โดนนะครับ เสียบโอ้ สไลด์ไปหนึ่งทีสไลด์วืด ไม่นะสโตนเข้าไปเอ้ยบังได้นะครับ การต้องการบังได้เอ้ยโอ้ เฉียดไปนิดเดียว เกือบรับได้แล้ว มา คุณทำแบบนี้กับผม นี่นะครับส่งไปให้รู้นี่เปเล่ได้บอล เล่นเช้งไป ชุบโอ้ส่งไม่ทัน จบแล้วผม อืมส่งไปเปเล่ได้ ฟันไหน เอื้อเออ ส่งไปให้เปเล่ให้เปเล่ เอ้ย ฟันไหน โอ้ อะไรอาจารย์ อือ วิ่งไปเลยคุณสโตน เสียบเข้าไปเอ้ยออกก่อน ส่งไป ชิบเกือบ เอ้า เอ้ยเกือบไปแล้ว ส่งไป วิ่งไปเล่นเช้งไปหนึ่งที ส่งให้เปเล่เปเล่เล่นเช้ง เอื้อ โอ้คุณมันรุ่นสองอ่ะ อืม ลุมนักใช่ไหม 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 พี่เล่นลุมใช่ไหมครับผมก็จะเล่นเซฟนะ ส่งไปรู้นี่ส่งให้เปเล่เปเล่เล่นเช้ง อี ตอนผมเงียบๆคือผมใช้สมาธิอยู่นะครับ มาผมได้เปิดและที่เคลียร์ คิกออฟมาตึงโอ้ จาน เสียบอย่างนี้เลยล่ะจาน จานดินโย แตะบอลยาวไป โอ้โห อ้าว no มันออก ออกไปนิดเดียวเอง เออ เอ้ย เนี่ย อืม ส่งไปให้ลูนี่ลูนี่ส่งให้เปเล่เปเล่เล่นเชงไป เอ้ย เกือบเนมาได้แล้ว มันเรียกว่าท่าอะไรนะทุกคน โอ้พี่ผมก็ร้องเพลงเฉพาะเลยนะทุกคน ไม่รู้เสียงเข้าหรือเปล่าแต่ที่รู้ๆคือพี่ผมร้องเพลงอุ้ยทุกคน มันรู้สเต็ปผมได้ไงอ่ะ ได้เจอสเต็ปลับหน่อย มา โอ้ ดินโย สไลด์ สไลด์ สไลด์เซฟ สไลด์ เซฟโอ้โห ทีมผมนี่ก็โหดเหมือนกันนะเนี่ย ผมนี่ก็เสียงแง่เหมือนกันนะเนี่ย เสียบ โอ้นั่นไม่ใช่เสียบนั่นสไลด์ โอ้ บอลทะลุโต แปลกๆงั้นนะทุกคน ดูใหม่สิ โอ้ ไม่ดูมา โอ้ตั้งสมาธิแล้ว อย่าเพิ่งเป่านกหวีดยาวนะ โอ้ เป่านกหวีดยาวอะไรตอนนี้ จบแล้ว โอ้ น